สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Oam Film Critic Review นะครับ และวันนี้นะครับผมจะมารีวิวภาพยนตร์ที่ยาวที่สุดที่ผมเคยดูมานะครับนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง 1900 หรือชื่อในภาษาไทยก็คือศตวรรษที่โลกไม่ลืมนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของเบอร์นาโต เบอร์นานูชีนะครับ ออกฉายครั้งแรกไปในปี 1976 มีความยาวประมาณที่ 5 ชั่วโมง 17 นาที เรทไม่รู้ว่าคือเรทอะไร ประเภทดราม่า history นะครับนำแสดงโดยเชอราร์ด ดูพาตู บ๊อบ เดเนโร และก็โดมินิก ซันดานะครับ ตัวภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะว่าด้วยเรื่องราวของเพื่อนซี้2คนนะครับ ซึ่งพวกเขานะครับเกิดปีเดียวกันในวันที่ 1 มกราคมปี 1900 นะครับ และต่อมานะครับหลายปีต่อมาเพื่อน2คนนี้นะครับก็ได้โตขึ้นแล้วก็ไปแบบคนที่รับบทเป็นอัลเฟรโดอย่างโรเบิร์ต เดเนโรเนี่ยผันตัวไปเป็นฟาสซิสต์ส่วนคนที่รับบทเป็นโอโมที่รับบทโดยเชอราร์ด ดูพาตูผันตัวไปเป็นคอมมิวนิสต์ คือผมเข้าใจได้เลยว่าหนังเรื่อง 1900 เนี่ย มันเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือหนึ่งในหนังที่ผมเนี่ยชอบมากที่สุดเลยทีเดียวในบรรดาหนังอิตาลีทั้งหลาย โดยเฉพาะยิ่งกับหนังของเบอร์นาโต เบนานูชี โดยที่ภาพยนตร์เรื่อง 1900 เนี่ยมันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าหนังเรื่องนี้ฉายปีเดียวกันกับ Taxi Driver ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่านะ Taxi Driver กับ 1900 มันตรงกันข้ามไปอย่างมาก โดยที่เนื้อหาคร่าวๆของ 1900 หรือที่ชื่อฉายในอิตาลีคือ Novecento เนี่ย หนังเรื่องนี้ตอนที่ฉายมันแรกๆเนี่ยมันได้รับเรท NC-17 แล้วก็ถูกตัดออก ซึ่งผมเข้าใจนะว่านี่เป็นหนึ่งในหนังยาวที่สุดที่ผมเคยดูมาทีเดียว ถ้าไม่นับพวกทีวีมินิซีรีส์อะไรนะ โดย 1900 เนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่ามินิซีรีส์กับหนังเรื่องเนี้ยถ้าผมเอาหนังเรื่อง 1900 เนี่ยไปเปรียบกับ Too Old to Die Young เนี่ย Too Old to Die Young มีความยาวประมาณที่ 12 ชั่วโมงด้วยกัน แต่ Too Old to Die Young เนี่ยมันเป็นมินิซีรีส์ และน่าจะเป็นหนึ่งในหนังที่ยาวที่สุดที่นิโคลัส วันเดนริเฟนเนี่ยเคยทำมา แต่จริงๆแล้วเนี่ย Too Old to Die Young มันเป็นมินิซีรีส์ไม่ใช่ 1900 เพราะ 1900 เนี่ยมันไม่ใช่มินิซีรีส์แต่มันเป็นภาพยนตร์ครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่า 1900 เนี่ยถือว่าน่าจะเหมาะเอามาทำเป็นมินิซีรีส์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ซึ่งหนังเรื่องนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมอยากเห็นหนังเรื่องนี้ในฉบับที่เป็นรีเมคเป็นอย่างมาก แล้วผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า 1900 เนี่ย เป็นหนังที่ผมข้องบอกไว้ก่อนว่าดีสุดเลย เอนริโก มอริโคเน่ประพันธ์เพลงนี้ได้ดีเป็นอย่างมาก และอย่างหนึ่งนะคือตัวร้ายในหนังเรื่องนี้อย่างอาร์ทิลัสซึ่งเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ เป็นอดีตคนงานที่ผันตัวมาเป็นสมาชิกของกลุ่มเชิ้ตดำ โดยที่อาติลัสเนี่ยเขาเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นตัวละครที่ รับบทโดยโดนัลด์ซัตเทอร์แลนด์ซึ่งโดนัลด์ซัตเทอร์แลนด์เนี่ยเขาไม่ค่อยชอบบทนี้เท่าไหร่ แต่ทีนี้ก็ตามเนี่ยภาพยนตร์เรื่อง 1900 หรือ Novecento แล้วแต่จะเรียกเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดของอิตาลีเลยทีเดียวนะครับถึงขนาดที่ในปี 2008 ทางศูนย์วัฒนธรรมของประเทศอิตาลีนะครับเขาให้จัดให้หนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งในหนังอิตาลีที่ควรอนุรักษ์เอาไว้อยู่ในลำดับที่ 95 ไปเลยทีเดียวนะครับและผมต้องบอกไว้ก่อนว่า Novecento หรือ 1900 เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดที่ผมเคยดูมาเลยทีเดียวแล้วติดอันดับอยู่ใน 101 ภาพยนตร์ที่คุณต้องควรดูก่อนตายในลำดับที่ 638 เลยทีเดียวนะครับซึ่งคะแนนที่ผมให้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง 1900 หรือ Novecento นะครับผมจะให้คะแนนไปประมาณอยู่ที่ 10 เต็ม 10 ไปเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในหนังที่ดีที่สุดที่ผมเคยดูเลยทีเดียวแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขอมาณที่นี้นะครับและหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Oam Film Critic ของเราด้วยครับและสวัสดีครับบ๊ายบาย